เมื่อวานนี้ฮะพายุซูลิกลุ้นกันเลยนะว่ามันจะส่งผลกระทบกันยังไงเหมือนที่เราทราบกันก่อนหน้านี้ว่ามันจะมาที่ภาคอีสานใช่ไหมผ่านทางตอนเหนือไปแล้วก็จะมีบางส่วนเนี่ยก็จะไปพาดตรงฝั่งภาคเหนือด้วยล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่นครพนมลุ้นกันหนักมากแล้วก็มันมีภาพคลิปของผู้ใช้
ค่ะ
TikTok คนหนึ่งถ่ายภาพออกมาบอกว่าเนี่ยพายุซูลิกเข้าแล้วคุณผู้ชมลองดูคลิปนิดหนึ่งครับ
พายุขึ้นฝั่งนครพนมแล้วนะจ๊ะ โอ้
นี่ฮะเห็นแม่น้ำไหมฮะอันนี้คือแม่น้ำโขงนะแล้วน้ำเนี่ยจริงๆเหมือนที่เขาบอกแม่น้ำโขงเนี่ยมันเต็มมานาน สามถึงสี่ สัปดาห์แล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยฝนยังตกหนักเพิ่มที่นครพนมนะฮะผู้ใช้ผู้ใช้ TikTok คนนี้ชื่อว่าคุณจารุวรรณนะฮะเธอโพสต์สภาพอากาศที่ตำบลสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะบริเวณริมแม่น้ำโขงคือจะเห็นเลยว่าฝนเนี่ยเริ่มตกหนักแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มสูงขึ้นพายุเนี่ยขึ้นฝั่งที่นครพนมแล้วอันนี้เธอเธอเล่าในคลิปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพายุลูกนี้นะคะสำหรับซูลิกเนี่ยตอนแรกก็เป็นพายุโซนร้อนแล้วก็ขึ้นฝั่งตอนแรกเนี่ยเมื่อคืนนี้บอกว่าอยู่ห่างจากนครพนมประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรปรากฏว่าพอช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เห็นว่าเข้าไปถึงใกล้ๆกับอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเรียบร้อยแล้วผลพวงที่เกิดขึ้นจากหลังจากที่พายุลูกนี้เคลื่อนเข้าสู่จังหวัดนครพนมฝนสิคะคุณผู้ชมตกลงมาอย่างหนักนะคะสถานการณ์ก็ต้องบอกว่ามีฝนตกประปรายต่อเนื่องมาตลอดทั้งคืนทางเทศบาลเมืองนครพนมเตรียมความพร้อมนะคะโดยเดินเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ในจุดเสี่ยงทั้งหมดเจ็ดจุดเป็นการเสริมเครื่องสูบน้ำที่มีการมีการติดตั้งเอาไว้นะคะเป็นเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติระบบไฟฟ้าที่มีอยู่ตามจุดระบายน้ำจากตัวเมืองลงสู่ลำน้ำโขง
ครับ อ๋อ ครับ โอ้โห
ซึ่งถ้าจะดูระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยก็ถือว่าลดลงจากเมื่อวานนี้สิบเจ็ดเซนติเมตรห่างอยู่จากจุดเฝ้าระวังที่ล้นตลิ่งอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรหรือสิบสองเมตรแต่ว่าระดับน้ำยังคงสูงอยู่นะคะ
อืม
ทำให้มวลน้ำในพื้นที่รวมถึงลำน้ำสาขาไหลระบายลงลำน้ำโขงล่าช้าแล้วฝนมันตกต่อเนื่องลงมาอีกก็เลยต้องเดินเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำลงน้ำโขงให้เร็วที่สุดป้องกันน้ำที่จะเอ่อท่วมตัวเมืองย่านเศรษฐกิจย่านการค้าเพราะว่ากลัวว่าถ้ามีฝนตกลงมาต่อเนื่องอีกหลายวันคาดว่าระดับลำน้ำโขงจะทรงตัวไม่ลดระดับไปมากกว่านี้เนื่องจากยังมีมวลน้ำจากหลายพื้นที่ลงมาสมทบแต่มีจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะคือบ้านปากอูนตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมตรงนี้แหละค่ะเป็นแอ่งกระทะแล้วน้ำท่วมทุกปีเลย
อืม ครับ อ๋อ
ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ติดลำน้ำอูนและลำน้ำสงครามตอนนี้มีบ้านเรือนประชาชนสามสิบหลังนะคะน้ำท่วมสูงรวมถึงยังมีตำบลบ้านท่าบ่อที่มีประชาชนอีกกว่าสามร้อยหลังคาเรือนที่มีน้ำท่วมขังชาวบ้านไม่มีพื้นที่เลี้ยงสัตว์ต้องต้อนวัวต้อนควายขึ้นสู่ที่สูงชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าปัญหาน้ำท่วมฉันเจอทุกปีเพราะว่าลุ่มน้ำติดอยู่กับตลิ่งแต่น้ำไม่ท่วมมา สี่ถึงห้าปีแล้วปีนี้น้ำท่วมค่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
อืม
ยายยายอยู่กับไผ อยู่คนเดียว ท่วมมาจากมื้อแล้วนี่
ห่วย ก่อนเพื่อนเลย
บอก
เป็นเดือนแล้ว หืม
เป็นเป็นเดือนแล้วบ่นี่นะ
ค่ะ
เอาแล้วยายอยู่ยังไงอ่ะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละตัวคนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียวบอก เอาลูกลูกหรือญาติอะไรไม่มีเลยเหรอ
ลูกบอแมน เลนอันหลาน
อืม
อยู่คนเดียวไงเนาะจะทำยังไง
อืม
เออ
ได้อะติดอยู่แบบนี้แล้วจุดตรงนี้เป็นจุดที่โอ้โหนักวิชาการด้านน้ำบอกเลยว่าท่วมแน่ๆแล้วซูลิก
ครับ
ใช่
มายิ่งทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะ
ค่ะซึ่งพาหนะหลักของชาวบ้านปากอูนตอนนี้ก็เนี่ยแหละค่ะคือเรือ
อืม
ใช่
คือใช้รถไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้มุกดาหารเองก็เหมือนกันคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยจากฤทธิ์ของพายุซูริกนะคะตอนนี้เนี่ยคือทางด้านเทศบาลมุกดาหารก็มีการเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนเลยค่ะเพราะว่าฝนตกอย่างหนักคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าฝนตกตลอดทั้งคืนเลยค่ะโดยทางด้านเทศบาลเนี่ยมีการเตรียมพร้อมรับมือเดินเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ในจุดเสี่ยงตามจุดต่างๆนะคะเพื่อเพื่อที่จะมีการระบายน้ำสู่ลำน้ำโขงค่ะ
เออ ครับ
พร้อมกับมีการแจกกระสอบทรายนี้ด้วยให้กับประชาชนนะคะโดยพอเช้าตรู่ของวันนี้ค่ะก็ทำให้ถนนหลายสายในอำเภอเมืองอะนะคะน้ำท่วมขังแล้วรถเนี่ยก็คือสัญจรไปมาลำบากคือในช่วงเช้าเนี่ยก็ยังมีฝนตกอยู่ตลอดนะคะโดยเจ้าหน้าที่ที่มีการไปกำจัดเศษขยะค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าต้องรีบกำจัดเศษขยะเลยแล้วก็เศษไม้ที่มาอุดตันเพื่อ
ค่ะ
อืม
เป็นการเปิดการระบายน้ำเป็นการด่วนค่ะ
สวัสดีครับขณะนี้น้ำกำลังล้นล้นห่วย ห่วยครับที่ท่องมาด้วยครับเด้อนี่เศษขยะมาตันคลองระบายน้ำกำลังไหลสู่ถนนไผเที่ยวทางเส้นนี้ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงได้เด้อครับเพราะว่ามีเศษขยะไหลไปน้ำนะ เด้อครับเด้อห้องครับที่ท่องสี่แยกทีโอเอ
ทางด้านทางการของมุกดาหารนะคะก็มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้มีการติดตามข้อมูลเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดค่ะรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยในขณะที่โล่งแจ้งเพื่อการฟ้าผ่าด้วย
เอออันนี้เรื่องใหญ่นะฟ้าผ่าลงมาเนี่ยน่า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
กลัวทีเดียวถ้าจะดูจากภาคอีสานแล้วตอนนี้ภาคเหนือเป็นยังไงหลายคนบอกว่าอ้าวอีสานเจอซูลิกแล้วเหนือเจออะไรฝนกระหน่ำสิคะคุณผู้ชมที่จังหวัดลำพูนนะคะบอกเลยว่ามีฝนตกหนักมาหลายวันที่ผ่านมาแล้วชาวบ้านเขาจะออกไปหาปลาปรากฏว่าเขาใช้เรือพลาสติกแจวแจวไงเรือล่มหายไปเลยอาจารย์น้อยค่ะคนนี้เนี่ยอายุหกสิบเก้าปีคือหายไปเลยแล้วเนี่ยเป็นภาพจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยงานต่างๆเขาระดมกำลังกันค้นหาเพราะว่าอาจารย์น้อยคนนี้หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยายนคือหายไปตกปลาแล้วเรือล่มหายไปเลยเหลือแต่เรือนะคะซึ่งญาติเนี่ยบอกว่าพยายามจะตามหาซึ่งเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่แล้วจังหวะที่ไปเจอร่างเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
ก็เรือล่มด้วยนะเออเกิดเรือล่มขึ้นมา
เออ คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเห็นไหมฮะที่เราวงแดงเมื่อสักครู่นี่คือจังหวะที่เขากำลังหานะแล้วตอนที่หาอยู่ผู้ชมสังเกตน้ำมันเชี่ยวมากก็เลยทำให้เรือของเจ้าหน้าที่เนี่ยคือล่มไปด้วยอ่ะ
อืม มันคว่ำอยู่กลางลำน้ำเลย
ค่ะ
เออนี่เลยคือจังหวะอืม
เพราะว่ากระแสน้ำ ไหลเชี่ยวอย่างมากนะคะแต่โชคดีที่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยแม้ว่าเรือจะล่มแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทีเนี้ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยไปถามว่าคนแถวๆนั้นที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเห็นว่ายังไงเขาบอกว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ก็คือคุณป้าคนหนึ่งไปเห็นว่าอาจารย์น้อยพลัดตกเรือแล้วก็เกาะต้นไม้ไว้บริเวณใต้ฝายน้ำก็เลยไประดมการค้นหาทางน้ำค่ะไปเจอแถวๆจุดที่พบศพนะคะก็อยู่แถวๆกอที่เป็นต้นไม้มีใบบัวบกเยอะเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหาแล้วตรงนั้นอยู่ตรงข้ามกับป่าช้าพอดีค่ะ
ครับ อืม โอ้
ไปเจอลักษณะก็คือมีดพกที่ติดตัวกับอาจารย์น้อยดึงขึ้นมาปรากฏว่าฝักมีดนะคะคาดเอวของอาจารย์น้อยอยู่เห็นร่างเลยนะแล้วก็เจอหมดเลยทั้งฝักมีดและร่างของอาจารย์น้อยในที่สุดนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาเพื่อให้ญาติยืนยันระหว่างที่นำร่างขึ้นมาเนี่ยญาติร้องไห้เพราะว่าไม่คาดคิดว่าการหายไปในครั้งนี้สุดท้ายอาจารย์น้อยเสียชีวิตนะคะญาติก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลคือเหมือนกับว่านำร่างของผู้เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าสรุปแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากเรือล่มจริงๆใช่ไหมและมีสาเหตุอื่นๆอีกหรือไม่นะคะตรงนี้ก็สรุปแล้วเนี่ยออกไปหาปลาน้ำเชี่ยวเรือก็ล่มนะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่จะออกไปหาปลาในช่วงนี้เพราะว่าฝนตกหนักแล้วน้ำยังคงเชี่ยวอยู่นะคะ
ครับ อืม ครับ อืมต้องระวังทุกพื้นที่เลยนะฮะแล้วก็เหมือนที่บอกไปพอน้ำมันเชี่ยวจริงๆพอฝนมันตกหนักเนี่ยน้ำมันเยอะขึ้นน้ำมันก็ระบายไปอ่ะมันก็จะยิ่งเชี่ยว
ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ